สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้ ผมจะมาทำตำส้มตำให้กับ ภรรยาอยู่ตรงนี้ครับผม <laughs> ก็จะมีมะละกอปลาร้า น้ำกระเทียมน้ำตาลน้ำตาลปี๊บพริกพริกสดพริกแห้งอันดับแรกเราสับมะละกอกันเลยนะครับผม สับไปเลยครับ มะละกอขูดกับมะละกอสับนี่ มะละกอสับจะ มันจะมีอารมณ์ ในการกินมากกว่ามะละกอขูด นี่ขอแนะนำ ครกนี้เลยนะครับ เราไม่มีครกเราต้องใช้ครกหินนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมผมจะไม่แกะเลยนะครับผมใส่แล้วก็ ตำลงไปเลยครับ กระเทียม เราจะใส่สักสี่ สี่เราจะมาก ใครชอบเผ็ดใส่เยอะใครชอบเผ็ดน้อยใส่น้อย ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยครับ ต้องเยอะ ผงชูรสนะครับใส่มากยิ่งอร่อยเยอะครับ แล้วก็ลงไปเลยครับ อืม สุดยอดไปเลยครับแหม อืมมันนัวมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ปึ๊บ ปริง นี่อันนี้ไว้กินคู่กันได้นะครับ เสร็จแล้วครับ รสชาติ
เยี่ยม อ่ะอือหือ
อืม
นี่แหละทำบ้าน
อร่อย นัวจ้า อืม อืม แซ่บแซ่บ
เป็นไงบ้างครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
โอเคค่ะ
โอเค
หายากนะตามหามานานแล้วรสชาตินะ ได้วันละคำร้อยจังหู
ไหน
ทำให้กินได้นิดเดียว
อ่า
มันทำให้กินได้นิดเดียว จะอิ่มแล้วเนี่ยทำ
มันเป็นบัง เนี่ยจะทำให้กินไว้ตั้งนานแล้ว
ขาดอย่างเดียวคือ ปลาร้าเป็นตัวครับ มันมันต้องมีปลาร้าเป็นตัว
อ้าวน้องเมียไปไหนเนี่ย
เป็นไงบ้างครับขอสัมภาษณ์หน่อย
นี่
เวลากินเราต้องดูดน้ำปลาร้าเข้าไปด้วย
เอาจริงนะน้ำลายแตกเลยนะ
จังหวะเมื่อขัดจังหวะ ดูว่ากันดูปะ
แล้วเนี่ยบางๆ
เกลี้ยงเลยค่ะ
เวียงเลยแหละ อ๋อหมดเลย